ดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy diy อีกแล้วนะคะ แล้วก็เพจ Easy diy นะคะ เราจะเห็นว่าที่นอนอันนี้นะคะ มันจะเป็นที่นอนเก่านะคะ แต่ว่ามันยังใช้ได้ เบาะมันยังนิ่มอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยความประหยัดและมนุษย์งกอย่างเราๆนะคะ เราก็ทำการนะคะซื้อนะคะ หนังเทียมที่เหมือนกัน แล้วก็สีใกล้เคียงกันนะคะ ตัวนี้ซื้อได้ที่ Lazada Shopee นะคะ เอ่อประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาท หนังจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ที่เขาไว้ทำกระเป๋าก็ได้นะคะ แล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็ได้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คืออันนี้ แล้วก็จ้ากาวตัวนี้นะ กาวตัวนี้ก็หาซื้อได้ที่ Lazada หรือนะคะ หรือ Shopee ก็ได้นะคะ มีหมดจ้า หรือร้านอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปนะ มันจะเป็นกาวยางนะคะ ลักษณะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่นะ ด้านในจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะค่อนข้างกลิ่นฉุนนิดนึง แล้วก็แบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะต้องทำทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวันนะคะ ก่อนใช้งาน เพราะกลิ่นมันจะแบบแรงมากนะคะ พยายามเปิดห้องก่อนนะคะ คือพวกนี้เราสามารถซ่อมแซมได้ที่บ้านของเราอะนะคะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่เลยจ้ะ เรามาเริ่มกันเลย เราวัดขนาดนะคะ ตัดนะคะ ให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วเรามาเริ่มกันค่ะ นี่นะคะ เราทาบลงไปเลยจ้ะ กรุบกรุบกรุบ สีเราได้ใกล้เคียงแค่นี้แหละ <laughs> นะคะ เราก็จะเทกาวลงไปนะ แล้วเราจะใช้คล้ายๆเกียงนะ เขาเรียกเกียงไหมก็ไม่รู้เนาะ
เกียงพลาสติก
เกียงพลาสติกนะคะ เออ ราคาก็ไม่แพงนะคะ เราสามารถเอาไปแต่ต้องล้างนะ ไว้ทำอย่างอื่นได้อีกนะคะ เราก็จะปาด
เช็ดเช็ดอย่างเดียว
เช็ดออกนะ
เช็ดทำความสะอาด
อืม อย่าใช้แล้วทิ้งเนาะ นะคะ เราสามารถซ่อมแซมทุกอย่างเองได้ที่บ้านนะคะ รูดลงไปเลยจ้ะ รูดนะคะ ให้เสมอเสมอนะ ให้ติดให้หมดนะคะ กลิ่นค่อนข้างฉุนนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ ส่วนเกินเดี๋ยวเราก็เช็ดออกได้นะ ทุกอย่างเช็ดออกได้นะคะ เราทาบลงไปเลยค่ะ รึบๆนะคะ
ต้องทาสองฝั่ง
เพื่อที่จะให้ติดทน
ใช่ทาฝั่งนี้ด้วย
เราไม่ต้องไปร้านนะคะ สามารถซ่อมเองที่บ้านได้ทุกอย่างไม่ว่าอะไรนะคะ ส่วนใครที่ไม่ต้องการซับภาษาไทยนะคะ ปิดด้านล่างได้เลยจ้า ส่วนถ้าเกิดคุณอยากแปลเป็นภาษาอื่นเปิดซับได้เลยค่ะ ทาให้ค่อนข้างหนานิดนึงนะคะ นะคะเราก็จับขึ้นอย่างนี้ นะคะ อุปกรณ์มันยังใช้ได้อยู่นะคะ มันแค่ขาดนิดๆด้านนี้เราก็เออซ่อมนะ อะไรซ่อมได้ก็ซ่อมซะนะคะตอนนี้ ทาเรื่อยๆ โอเค ให้หมาดๆนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาประกบกันเลยนะคะ รับรองริ้วรอยนะคะ หายแน่นอนนะจ๊ะ รีดค่ะ ใช้มือนะคะ รีดเพื่อที่จะให้มันติดนะคะ เห็นไหม มันจะติดลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ เราจะรีดไปมานะคะ เอาละค่ะ ด้านล่างอีกนะคะ เป็นการนะคะ diy แบบง่ายๆกันนะคะ ใครที่มีปัญหาแบบนี้นะคะ ใช้งบไม่ถึง ยี่สิบ บาท ซ่อมนะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ปลืดปาดปลืดปาดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ดึงออกมา เราต้องรีดให้เรียบนะคะ แล้วก็ให้พื้นที่มันเกาะติดสัมผัสเยอะที่สุด นี่นะคะ เอาละค่ะ มันเกาะสัมผัสหมดแล้วนะคะ ใช้เวลาโดยประมาณนะ ซ่อมอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ เราก็จะได้เบาะที่โอเคแล้วนะคะ ทำการซ่อมหมดแล้ว นะคะ